คือหน้าแล้ง
แปดร้อยไฮ่พุ่นเด้โอ
มันถึงขั้นแบบน้ำห้วยเรือลำห้วยเรือนี่สามารถเดินข้ามได้เลยค่ะคือมันแรงมาก คือมันเวลาคือชาวบ้านเวลาทำนาปังมันต้องกำหนดว่าแต่ละครัวเรือนต้องทำกี่ไร่เพื่อจะเพื่อจะให้น้ำได้พอใช้นะคะ แต่ว่าเวลาถ้าเวลาท่วม
นี่เป็นเสียงสะท้อนของนางวาสนาพลอยสมบูรณ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม
แรงมากคือ ตามถนน
ตำบลยางขี้นก อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ที่บอกถึงความเดือดร้อนของประชาชน เมื่อถึงหน้าแล้งก็ไม่มีน้ำใช้ เนื่องจากไม่มีแหล่งเก็บกักน้ำ เมื่อถึงฤดูฝนก็ทำให้มีน้ำเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวน สิบเอ็ด ตำบล ในพื้นที่อำเภอเขื่องใน นายจักรินทร์ประเสริฐสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่เจ็ดมอบหมายให้นายทิติพัฒน์ ทิติพัฒน์สกุล ผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรม ร่วมกับนายเทียนแผลงฤทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลยางขี้นก ผู้นำชุมชน และประชาชน ลงพื้นที่สำรวจลุ่มน้ำห้วยเรือ พร้อมรับฟังปัญหาของประชาชน เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการแก้ไขพัฒนาลุ่มน้ำห้วยเรือให้เกิดประโยชน์สูงสุด และพัฒนาลุ่มน้ำให้มีความยั่งยืน ผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรมกล่าวว่าสำหรับพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยเรืออยู่ในลุ่มน้ำย่อยของลำน้ำชีตอนล่าง ลำน้ำมีความยาวประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ สิบเอ็ด ตำบลของอำเภอเขื่องใน รวมประมาณ สี่สิบหก หมู่บ้าน แปดพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ครัวเรือน ประชาชนมีความต้องการใช้น้ำประมาณ เก้าสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งไม่เพียงพอ และพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ราบลุ่ม น้ำท่วมซ้ำซากเป็นประจำทุกปี และได้มีการวางแผนที่จะพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยเรือโดยการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำพร้อมอาคารประกอบจำนวน แปด แห่ง โครงการพัฒนาแก้มลิงจำนวน สี่ แห่ง และการก่อสร้างระบบส่งน้ำจำนวน หนึ่ง แห่ง
การเก็บกักน้ำเนี่ยเราจะดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยการก่อสร้างประตูระบายน้ำแปดแห่งนะครับแปดแห่งนี้ก็คือหมายถึงมันจะสามารถเพิ่มความจุได้ประมาณสัก สองจุดเจ็ด ล้านนะครับพื้นที่รับประโยชน์อยู่ประมาณสักแปดร้อยไร่นะครับแล้วก็จะเสริมประสิทธิภาพของคลองส่งน้ำบริเวณตอนบนด้วยนะครับซึ่งซึ่งตอนบนจะมีคลองส่งน้ำของสถานีสูบน้ำ พี สอง ซึ่งดูแลโดยโครงการชลประทานชีล่างนะครับพื้นที่รับประโยชน์ในลุ่มน้ำเรานี่ก็คือพื้นที่ตอนบนนี่มันมีคลองแหละ ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน ไร่
หากโครงการนี้ดำเนินการแล้วเสร็จ จะสามารถบรรเทาปัญหาด้านอุทกภัยในช่วงฤดูฝน และสามารถเพิ่มปริมาณการเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งได้อย่างเพียงพอ อีกทั้งเพิ่มพื้นที่รับประโยชน์ได้จำนวน สองพันแปดร้อย ไร่ และยังสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการส่งน้ำด้วยสถานีสูบน้ำ พี สอง ได้อีกประมาณ สองหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบ ไร่ ตลอดจนประชาชนสามารถวางแผนการใช้น้ำในการปลูกพืชได้และปรับแนวคิดการปลูกพืชให้สอดคล้องกันกับปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่ สร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชน ที่สำคัญเป็นการพัฒนาแหล่งน้ำอย่างยั่งยืนอีกด้วย นอกจากนี้ยังสามารถต่อยอดโดยการประสานงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ส่งเสริมให้ประชาชนปลูกพืชใช้น้ำน้อย เพื่อให้มีการใช้น้ำอย่างคุ้มค่า รวมถึงแหล่งกระจายสินค้าในชุมชนออกสู่ตลาด เนื่องจากมีถนนแจ้งสนิท เป็นถนนสายหลักที่เข้าสู่ตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยให้เกษตรกรนำสินค้ามาวางขาย เป็นการสร้างงาน สร้างอาชีพ ส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ อรุณเชิญทอง ทีมข่าว เอ็น บี ที ที วี อีสาน รายงาน